หญิงสาวถูกแฟนหนุ่มล้างแค้นอย่างสาสมเพราะแอบนอกใจ หนังเปิดตัวที่สามเพื่อนสนิทไปเที่ยวจอร์เจียด้วยกัน แต่ระหว่างทางแดเนียลเกิดปวดจอร์ดเลยขอเอาปืนสั้นไปยิงกระต่ายก่อน คริสเลยถือโอกาสปรึกษาอเลเซียว่าเราควรบอกแดเนียลเรื่องที่พลาดมีอะไรกัน แต่เธอปฏิเสธเพราะไม่อยากให้แฟนหนุ่มรู้ เมื่อขับรถมาถึงทั้งสามเดินเข้าไปในป่าลึก ระหว่างทางแดเนียลเล่าว่า แต่เดิมบริเวณนี้เคยเป็นสนามรบมาก่อน ยังไงก็ระวังเหยียบระเบิดด้วยนะ พอมาถึงยอดเขาแดเนียลก็ขอแฟนสาวแต่งงาน แน่นอนครับว่าเธอตอบตกลง โดยให้คริสช่วยทำหน้าที่บาทหลวงให้ ตกดึกคืนนั้นแดเนียลถามคริสว่าเป็นอะไรนายดูไม่ happy เลยนะ ไม่ต้องกังวลหรอกเพื่อน ยังไงเราสองคนก็ไม่ทิ้งนายแน่ จากนั้นแดเนียลก็ลากแฟนสาวเข้าไป ออดออดจักกิ้งแกลดกันแบบโล่งโจ้งไม่ปิดเต็นท์คริสทนดูไม่ไหวเลยต้องดับไฟ เช้าวันถัดมาคริสเห็นชายคนหนึ่งแอบรื้อค้นข้าวของจึงเข้า